พี่น้องครับเราทุกคนจะต้องเผชิญหน้ากับความตาย และพี่น้องข่าวดีคืออะไร คือเราไม่จำเป็นต้องกลัวความตาย เพราะเรารู้ว่าในพระนามของพระเยซูคริสต์ความตายไม่สามารถมีชัยเหนือเราได้ พระคัมภีร์บอกว่าในเสี้ยววินาทีเนี่ยที่ผู้เชื่อสิ้นลมเราที่เชื่อในพระเยซูนะครับในเสี้ยววินาทีที่เราสิ้นลมไป วิญญาณของเขาเนี่ยจะจากโลกนี้ไปอยู่ในพระสิริของพระเจ้าโดยทันทีโดยทันที ร่างกายเนี่ยจะถูกทิ้งไว้ในโลก แต่จิตวิญญาณได้ไปอยู่ในพระสิริกับพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องครับความตายจบสิ้นลงเมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและฟื้นขึ้นมาจากความตายในวันที่ 3 และใน1เทสะโลนิกาบทที่4ข้อ16พี่น้องครับในชั่วพริบตาในแป๊บเดียวพี่น้องครับเมื่อเสียงแตรนั้นดังขึ้นผู้เชื่อในพระคริสต์ที่ตายไปแล้วเขาก็จะฟื้นขึ้นมาก่อนพระเจ้าจะรับเขาไปก่อนแล้วเราที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะถูกเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกันและทุกคนจะได้รับร่างกายแห่งการฟื้นคืนชีพเปาโลเนี่ยเคยพูดกับกษัตริย์คนหนึ่งนะครับว่าอะไรเขาบอกว่าทำไมพวกท่านถึงคิดว่ามันเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่พระเจ้าทำให้คนตายฟื้นขึ้นมาพี่น้องครับคำถามนี้ลึกมากๆร่างกายที่ตายไปแล้วร่างกายที่สลายไปแล้วทำไมมันจะขึ้นมาไม่ได้ลองย้อนกลับไปดูในพระคัมภีร์ข้อแรกที่สุดในปฐมกาลบทที่1ข้อ1ในปฐมกาลนั้นเมื่อพระเจ้าสร้างแผ่นดินและท้องฟ้าแผ่นดินยังไร้ระเบียบและว่างเปล่าอยู่ถ้าเกิดเราเชื่อพระคัมภีร์ในข้อแรกนี้ที่พระเจ้าสามารถสร้างจักรวาลจากความว่างเปล่าได้แล้วทำไมเราจะไม่เชื่อว่าพระองค์สามารถชุบชีวิตจากบางสิ่งร่างกายของเราพี่น้องครับอาจจะสลายไปในดินเรียบร้อยแล้วแต่พระเจ้าสามารถสร้างใหม่จากสิ่งที่เหลืออยู่ได้พระองค์ไม่ต้องการมากแค่ฝุ่นเล็กๆก็พอสามารถที่จะฟื้นคืนชีพเราได้แล้วพี่น้องครับ1โครินธ์บทที่15เปาโลได้เขียนไว้ว่าอะไรพี่น้องครับการฟื้นคืนเนี่ยเป็นเหมือนกับเมล็ดพี่น้องครับต้องถูกฝังดินมันตายมันเน่ามันสลายแต่ภายในเมล็ดนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ภายในในเมล็ดนั้นพระเจ้าได้ฝังชีวิตนิรันดร์ไว้เรียบร้อยแล้วมันดูเหมือนตายแต่ยังมีชีวิตอยู่ภายในและร่างกายของเราก็เช่นกันพี่น้องครับร่างกายนี้มันอาจจะสลายมันอาจจะแตกหักมันอาจจะกลายเป็นฝุ่นผงขี้ดินแต่เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาวันนั้นเมื่อเราได้ยินเสียงแตรในชั่วพริบตาพระเจ้าจะชุบชีวิตชุบร่างกายเหล่านั้นให้กลับมาใหม่ได้สง่ากว่าเดิมไม่เน่าไม่เปื่อยแต่เต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้อง